สวัสดีค่ะ อ่า นี่คือขั้นตอนการเตรียมการปลูกเห็ดฟางเด้อค่ะเด้อ อ่า นี่คือเราได้ขี้มันมาแล้วนะคะ ได้ขี้มันมาแล้ว แล้วก็สิมาหมัก พี่น้องเห็นน้ำสีน้ำตาลน้ำตาลนี่บ่ อันนี้คือเรามีสูตรผสมนะคะ ที่จะเอาไปหมัก มันจะมีกากน้ำตาล มีปุ๋ย มีหยังสี่ห้าอย่างนะคะ ที่เราผสมกันลงไป เพื่อที่ให้เป็นน้ำหมัก เอามาหมักให้มันมี เอ่อ ปุ๋ย มีหัว มีอาหารเสริมนะคะ เพื่อที่สิให้เห็ดฟางเราออกดี ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการเตรียม เป็นขั้นตอนที่สำคัญ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราต้องเตรียมดินเตรียมขี้มันให้มันได้เพื่อที่ขึ้นโรงเรือนนะคะ หมักไว้ประมาณสี่มื้อนะคะ แล้วก็สิเอาขึ้นโรงเรือน เพื่อที่จะไปทำการต่อไปขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้ก็ต้องดูแลกันประมาณสี่มื้อนะคะ อ่า พี่น้องติดตามมาเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ อันใดสงสัยอันใดก็ให้ทักถามได้ มีปัญหาหยังผู้ใดอยากเฮ็ดเห็ดฟาง ตอนนี้ก็เริ่มสิเป็นมืออาชีพแล้วค่ะ เพราะเฮ็ดมาหลายเดือนแล้วนะคะ ก็คือมาบอกมาเล่ามาเว้าให้ฟังว่าการปลูกเห็ดฟางมันต้องมีขั้นตอนหยังแหน่นะคะ อันนี้คือขั้นตอนเริ่มแรก ขั้นตอนต่อไปก็สิเอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อ สวัสดีค่ะ